ลิซ่าเกือบร้องไห้แล้วหนึ่ง และจีซูที่แข็งแกร่งที่สุดใน blackpink ก็ยังเกือบเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่ว่าไม่มีการเอ่ยปากว่ายุติหรือว่าต่อสัญญา หรือไม่อย่างไร คือวันนี้อารมณ์เยอะมากประเด็นประดังกันเข้ามาเยอะมาก และคลิปนี้สนับสนุนโดย Krever clinic เวชกรรม ความสวยที่คุณออกแบบได้ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามนับ 10 ปี ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักล่าฝันที่มีความกล้าทุกท่านครับ และพิเศษสุด Krever clinic มีส่วนลดสำหรับคุณสูงสุด 50% โทร 062 190 8881 กราบสวัสดีคนไทยเรลี่ทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความหมกเม็ดว่าต่อหรือไม่ต่อจะไม่ได้ออกจากปากของ blackpink เลยสักคน <laughs> สื่อเองก็ช็อต feel ไปตามๆกัน โดยเฉพาะสื่อเกาหลีนะครับที่ได้ออกมาพูดว่าสมาชิกวง blackpink นั้นไม่ได้ออกมาพูดให้ความเห็นในเรื่องนี้แต่อย่างใดในวันนี้ แต่วันนี้นะครับก็มีข่าวลือที่เป็นข่าวลือมาจากทางฝั่งอเมริกา ออกมาบอกว่าลิซ่ามโนบาลอาจทำข้อตกลงสัญญากับค่ายใหม่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกา โดยมีข่าวว่าค่ายเพลงรายใหญ่ของสหรัฐรายนี้ ยินดีที่จะจ่ายเงินหลายร้อยดอลลาร์เพื่อให้ลิซ่าเซ็นสัญญากับพวกเขา ซึ่งนอกจากนี้แล้วแหล่งข่าวยังบอกอีกด้วยนะครับว่าค่ายเพลงค่ายใหม่ของลิซ่านั้นจะให้อิสระลิซ่าอย่างเต็มที่ และรับประกันว่าลิซ่านั้นจะได้ปรากฏตัวในแวดวงบันเทิงทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นหนังเพลงหรือว่าแฟชั่น เขาบอกว่าเจรจากันอยู่ จะมีการประกาศออกมาเร็วๆนี้แหละ อันนี้เป็นข่าวลือ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข่าวก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมาจาก YG ว่าลิซ่าปฏิเสธข้อเสนอรอบที่ 2 ซึ่งอันนั้นนะครับ YG ออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งความจริงเป็นอะไรก็ไม่รู้ ได้แต่บอกว่าเจรจาอยู่ จนวันนี้จบคอนเสิร์ตแล้วก็ยังเจรจาอยู่นะฮะ และถ้าหากว่าข่าวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับโพสต์ Universal ที่โพสต์รูปลิซ่าไปเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา อาจจะเป็นค่ายเพลงที่อยู่ในข่าวลือก็เป็นได้ เพราะจู่ๆ Universal Music Group ก็เลือกภาพนี้มา มันแสดงให้เห็นถึงว่าความเป็นอิสระของลิซ่าที่แบบว่าว้าวสดใส และนี่ผมเคยทำไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านๆมา ใครสนใจก็ไปลองย้อนหาดูกันได้ครับ ในส่วนของคอนเสิร์ตวันนี้นะครับคือมีหลายอย่างที่ดูเหมือนว่าสาวๆนั้นจะต่อและก็ไม่ต่องงมากตอนนี้กด F5 บนหน้าเว็บเกาหลีรัวๆแต่ก็ลืมไปเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า YG นั้นหยุดวันอาทิตย์ <laughs> คือจะดีก็ดีใจไม่สุดที่เห็นข้อความเจนนี่บอกว่า blackpink จะเจ๋งขึ้นกว่าเดิมในวันข้างหน้า แต่ทว่าเจนนี่ก็ร้องไห้หนักมากเลยวันนี้ ตาแดงตลอดน้ำตาไหล โดยในช่วงหนึ่งนะครับในช่วง talk พูดคุยกันระหว่าง blackpink แล้วก็แฟนคลับโรเซ่เขาได้บอกว่าในอนาคตเนี่ยก็จะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะเป็น blackpink ที่เก่งกว่าที่เคย เธอดีใจมากที่มีคนมาเชียร์พวกเธอ เธอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจดจำไปตลอดชีวิต ส่วนเจนนี่บอกว่า blackpink นั้นจะทำงานอย่างหนักต่อไป และจะมีโชว์ที่แก๋วๆมากขึ้นในอนาคตลิซ่าเองนะครับเขียนโพสต์เอาไว้ แล้วก็เอามาพูด กลัวว่าจะลืมไม่ได้พูดนั่นเอง เธอบอกว่ามันเป็นเวลากว่า 2,596 วัน นับตั้งแต่วันที่เราได้พบกันครั้งแรก ขอบคุณที่มอบประสบการณ์แสนวิเศษนี้ให้กับเธอ ขอบคุณที่ทำให้ช่วงวัย 20 ของเธอ เปล่ง ประกาย สรุปพวกเธอดูเหมือนว่าจะต่อสัญญา แต่ทว่าการแสดงออกทางร่างกายของพวกเธอวันนี้เหมือนจะร้องไห้กันอยู่หลายช็อตเลยลิซ่าก็จะร้อง ธรรมดาเธออ่านข้อความของแฟนๆเนี่ยเธอไม่ emotional ขนาดนั้น แต่เธอเห็นปั๊บเธอร้องเลย ขนาดจีซูที่แข็งแกร่งที่สุดในวง เธอยังเก็บอาการแทบจะไม่อยู่ จริงๆพวกเธอนั้นก็อยากจะพูดนั่นแหละผมเข้าใจว่าพวกเธอนั้นรู้ว่ากระแสสังคมนั้นต้องการที่จะรู้ แต่ก็ดูเหมือนว่าค่ายนั้นน่าจะห้ามเรื่องนี้เอาไว้ ส่วนสื่อเองนะครับ ผมว่า YG สายไหมแล้วตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์ YG ไม่ทำงานก็ตาม <laughs> เพราะเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของบริษัทอย่างเดียว เนื่องจากว่า YG นั้นมีตลาดหลักทรัพย์ มีหุ้นของตัวเองในตลาด ฉะนั้นผู้ถือหุ้นรวมไปถึงบริษัทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็จำเป็นที่จะต้องมีความชัดเจนให้กับเขา ส่วนคุณผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรครับ คิดว่าต่อหรือไม่ต่อแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ